เพราะวันนี้เป็นพิธีแต่งตั้งทางสภาต่อเช่นบอกเก่างานวันนี้แล้วก็ค่ะก็เป็นความภาคภูมิใจนะคะแล้วก็ดีใจที่ได้เห็นความสำเร็จของน้องปันรัตน์นะคะที่ได้ก้าวสู่ เรียกว่าจุดสูงสุดจุดหนึ่งะคะในการได้รับเกียรติคัดเลือกเป็นนางสาวไทยจังหวัดแพร่นะคะซึ่งก็ขอแสดงความยินดีกับน้องแล้วก็อยากจะบอกว่ามีความภาคภูมิใจนะคะเพราะว่าน้องปานรัตน์นั้นเป็นผู้หญิงที่ไม่ใช่สวยแต่รูปลักษณ์ภายนอกเป็นผู้ที่มีจิตใจดีนะคะ ช่วยเหลือเอ,อื้อเฟื้อแล้วก็เป็นห่วงออคนรอบกายนะคะยังไม่พอยังเสียสละทํางานเพื่อสังคมส่วนรวมนะคะอย่างมากเห็นเป็นผู้หญิงบอบบางเช่นนี้เวลาออกไปช่วยเหลือประชาชนเนี่ยไม่ว่าจะแดดออกขนาดไหนน้ําจะท่วมขนาดไหนน้องก็ลุยไปทุกที่นะคะออซึ่งออดิฉันเองก็ยังทึ่งเพราะตัวเองเนี่ย ลงพื้นที่หนักๆเป็นเรื่องที่เคยชินแต่ไม่คิดว่าน้องที่ลูกล่างเล็กนิดเดียวนะคะแล้วก็มีความสวยงามกับไม่ได้ห่วงผิวพรรณไม่ได้ห่วงแดดห่วงฝนเลยลงไปลุยช่วยชาวบ้านด้วยความจริงใจนะคะตรงนี้คือความสวยงามภายในและก็อยากจะพูดถึงคุณสมบัติสุดท้ายก็คือความเก่ง จากการที่ได้สัมผัสได้ร่วมงานทำงานกันมาปีกว่า2ปีเนี่ยนะคะน้องมีความเก่งนะคะด้านความรู้ด้านการศึกษาดีอยู่แล้วแต่เป็นผู้ที่ไป่คว้าหาความรู้แบบเรียนไม่รู้จบอะนะคะซึ่งเป็นตัวอย่างของของคนรุ่นใหม่ที่เพียบพร้อมนะคะก็ต้องถือว่าน้องปานรัตน์นั้นมีความเพียบพร้อมตั้งความสวยงามภายนอกนะคะ จิตใจที่งดงามและก็ความเก่งนะคะความฉรานี่คือสิ่งที่พวกเราภูมิใจค่ะในฐานะเป็นผู้หญิงไทยด้วยกันแล้วก็หวังว่าน้องจะประสบความสําเร็จยิ่งยิ่งขึ้นนะคะก็ฝากน้องไว้ในอ้อมปกอ้อมใจด้วยน้อองไไทยมะะกะร ก็ S <S ว,วันนี้ขอบคุณนะคะแถบผู้มีเกียรติทุกท่านแล้วก็สื่อมวลชนด้วยคะ่ะแล้วก็ขอบคุณผู้หญิงสุราราด้วยนะคะที่ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีแต่งตั้งนะคะนางสาวไทยแพ้นะคะในวันนี้คะ่ะอันนี้ก็เรียกได้ว่าน่าจะเป็นเวทีสุดท้ายแล้วค่ะเพราะ่ก่อนอันนี้ก็ได้มีโอกาสลงอีกอ,อีกเวทีหนึ่งคะ่ะวันนี้ก็ดีใจแล้วก็ตื่นตั้ใจมากคะ่ะเพราะว่านางสาวไทยคะ่ะเป็นเรียกว่าเป็นเวทีที่อยู่มานานแล้วก็อยู่คู่คนไทยมานานเป็นเวทีที่ทรงเกียรติมากๆเลยคะ่ะได้รับโอกาสนี้ก็จะทําให้เต็มที่คะ หลังจากนี้เราเป็นมุกเตรียมไปยังไงสู่เวทีใหญ่ก็มีเทรนการเดินค่ะการตอบคําถามค่ะแล้วก็เรียนภาษาอังกฤษเพิ่มค่ะมีจากที่แบบคําชมต่างๆแล้วมีอะไรที่ทางหญิงอยากจะบอกกล่าวกับน้องไหมครับว่าแบบเกี่ยวกับเรื่องสมาธิหรือเรื่องอะไรการเตรียมการอะไรก็อยากจะบอกน้องว่าจริงๆแล้วเห็นความมุ่งมั่นแล้วก็ความอดทนของน้องอยู่แล้วนะคะจากการที่ได้เคยร่วมงานกัน ก็ต้องบอกว่าน้องเป็นผู้ที่มีจิตใจเสียสละดีอยู่แล้วการที่จะก้าวไปสู่จุดสูงสุดในเวทีต่างๆนั้นย่อมมีคู่แข่งมากมายย่อมมีอุปรสรรคมากมายก็ไม่อยากให้น้องท้อแล้วก็อย่ามองคู่แข่งเป็นศัตรูแต่ให้มองคู่แข่งว่าเ,เขาเป็นพลังที่จะทำให้เราเนี่ยได้มีความมุมานะเพียรพยายาม ทำได้ดีกว่าวันนี้นะคะในทุกๆด้านก็เชื่อมั่นค่ะว่าน้องแคมุกจะไปถึงจุดสูงสุดที่คาดหวังในแต่ละเวทีได้ค่ะค<อ>่ะโอเคขอบคุณค่ะ,ะ,คะอขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ